สวัสดีค่ะ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดรับสมัครลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สาม อัตรา ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับสมัครคัดเลือกบุคคลเป็นลูกจ้างชั่วคราวจากเงินนอกงบประมาณ ตำแหน่ง นักจัดการงานทั่วไป จำนวน สาม อัตรา อัตราค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท และค่าครองชีพชั่วคราวเดือนละ สามพันสามร้อยยี่สิบ บาท เมื่อรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน กำหนดการรับสมัครและวิธีการสมัครให้ผู้ประสงค์สมัครเข้ารับการคัดเลือกบุคคลเป็นลูกจ้างชั่วคราว สามารถดาวน์โหลดและยื่นใบสมัคร พร้อมด้วยไฟล์เอกสารหลักฐานประกอบการสมัครด้วยตนเอง ที่กลุ่มงานการเจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัฐประศาสตภักดี อาคารบีชั้น แปด ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ ในวันเวลาราชการ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือยื่นใบสมัครผ่านทางอีเมล human cifs hotmail dot com ในรูปแบบไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะยึดตามลำดับเวลาที่ปรากฏในอีเมลที่ได้รับเป็นสำคัญ หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ